ครัวย่าหนิงนะคะ เช้าสดใสกับวันพฤหัสบดี กับวันหวยออกค่ะ กับวันหวยออก กินหมูปิ้งกับย่าหนิงนะคะ วันนี้ย่าข้าวเหนียวหมูปิ้ง แล้วก็กระดูกหมู กระดูกหมูใส่ถั่วธัญพืชเมื่อวานนะคะ ต้มใส่สับปะรด ใครที่มาจะปรับสมดุลร่างกายกับย่าหนิง ทานข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้ข้าวเช้าค่ะ ข้าวเช้า ก็จะออกเป็นต้มจืดนะคะ เป็นต้มจืดกระดูกหมู อันนี้ทานง่าย ทานง่าย สูงวัยก็ทานง่าย เด็กก็ทานง่าย ผลิตภัณฑ์ที่เราใส่ลงไป ถั่วดำ ถั่วแดง งาขาว งา ถั่วเขียว ลูกเดือย ว้า สุดยอดเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์จากธัญพืช ทำเป็นกับข้าวก็ได้ ย่าหนิงเอามาทำเป็นกับข้าว ทำเป็นน้ำปั่น ทำเป็นน้ำดื่ม ทำเป็นผัก อันนี้คือถ้าเราต้องการผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาปรับสมดุลของร่างกาย เราปรับได้หมดนะคะ เพื่อสุขภาพกันค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะ